ค่ะ
พบกับพวกเราในช่วงที่ 2 ของรายการอาสาประชาชนค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้เรายังรับสายโฟนอินอยู่นะคะ
ค่ะเอาละค่ะมีสายโฟนอินเข้ามานะคะ
อ๋อค่ะ
จากคุณไพโรจน์คุณไพโรจน์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะ
ค่ะคุณไพโรจน์จากโทรจากที่ไหนคะ
โทรจากพัทยาครับหมู่บ้านฉัตรแก้ว9ซอย1ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวนะคะจากพัทยานะคะ
ค่ะ วันนี้มีเรื่องร้องทุกข์
ครับ เรื่องไฟทางนะครับไฟทางตามในหมู่บ้านครับ
เรื่องอะไรคะ ค่ะ
ตรงอื่นติดหมดแต่ในหมู่บ้านรู้สึกไม่ติดมาเกือบเดือนแล้วครับเนี่ย
ไฟทางหมายถึงไฟแสงจันทร์ใช่ไหมคะ
ครับไฟ ครับผมไฟส่องสว่างตามเสาอะครับตามเสาตามระยะระยะไปเนี่ยครับในหมู่บ้านนะครับ
ค่ะ ค่ะ ในหมู่บ้านหรือหน้าหมู่บ้านคะ
อืม
ในหมู่บ้านเลยครับ
ถ้าในหมู่บ้านเนี่ย
อืม
อาจจะเป็นไฟของโครงการเองหรือเปล่าคะ
ไม่ครับอันนี้เขายกให้เทศบาลหนองปลือไปแล้วนะครับ
อ๋อยกแล้ว เทศบาลหนองปรือนะคะ
อ๋อเทศบาลหนองปลือนะคะ
ครับ
ขอชื่อหมู่บ้านอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ หมู่บ้านฉัตรแก้ว9ครับ
หมู่บ้านฉัดแก้วเหรอคะ
ฉัตรครับฉัตรแก้ว9โครงการ9ครับ
ฉัดแก้วโครงการ9นะคะ
ไฟ
ครับฉัตรแก้วโครงการ9ครับ
ขอโทษค่ะ
ค่ะโอเค
อืม ไฟไม่สว่างนี่คือดับหรือว่าแสงสว่างไม่แรงคะ
ดับไปเลยครับดับทั้งซอยทั้งในหมู่บ้านเลยเนี่ยในหมู่บ้าน
อืมประมาณกี่ดวงคะ
ซอย 1อูหลายดวงครับประมาณสัก10กว่าดวงได้เป็น10ดวงได้ครับ
อืม นานยังคะ
อูนานแล้วครับนานหลายหลายแล้วครับประมาณ 2-3 อาทิตย์แล้วครับ
อืมโอเคค่ะ
อ๋อค่ะ ได้ค่ะเดี๋ยวเราจะประสานกับทางเทศบาลหนองปลือให้นะคะแล้ว
ครับ ครับยินดีครับยินดีขอบคุณมากมันเริ่มมีของหายมันเริ่มมีรถหายมีรถอะไรหาย
อ๋อค่ะค่ะ
อ๋อ
ครับครับ
ได้ค่ะได้
ช่วยประสานงานให้หน่อยนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ค่ะ
ได้ค่ะแล้วคุณไพโรจน์คอยติดตามชมทางรายการนะคะ
ผมชมทุกวันครับ
อ๋อขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะเอาละค่ะคง
ก็ วันนี้ก็มีเรื่องน้ำ เรื่องไฟ
เรื่องไฟ
ไฟฟ้านี่จะเยอะนะคะช่วงนี้ค่ะ
ใช่ นี่แต่เพิ่มเรื่องสายโทรศัพท์ขึ้นมาเนี่ยสิ
ค่ะ
ในกรุงเทพมหานครเราเยอะมากเลยนะคะถ้าหากพี่น้องประชาชนผ่านไปตาม
ค่ะ
เขตต่างๆจะเห็นนะคะว่าสายโทรศัพท์เต็มไปหมดเลย
ค่ะ
ไม่รู้ว่าของ TOT ของอะไรก็แล้วแต่ไม่รู้อะเดี๋ยวนี้มันเยอะไปหมดโทรศัพท์อะ
บางทีปนกันเรายังไม่รู้ว่าอันนี้โทรศัพท์เคเบิลหรืออะไร
ใช่
แล้วก็ไปพาดกับต้นไม้ใหญ่ด้วย
ใช่ค่ะแล้วก็บางทีก็ทำให้เกิดเวลาที่มีลมพัดแรงๆเนาะมันก็ใช่ประกายไฟก็เกิดขึ้นแต่เขาบอกสายโทรศัพท์อ่ะมันไม่มีเรื่องของไฟแต่ถ้าเกิดมันไปพันกันเยอะๆเนี่ยมันก็ไม่แน่มันอาจจะไปพันให้กิ่งไม้มารวมกับสายไฟด้วยก็ได้ก็ทำให้เกิดอันตรายได้นะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเรามาเข้าข่าวนิดนึง
นะคะ ประกายไฟ เสียสี ค่ะ ค่ะ ค่ะได้ค่ะ
นะคะเอาละค่ะข่าวแรกนะคะวันนี้ก็ในเรื่องของ ที่ยะลาค่ะ
ค่ะ
นะคะที่ยะลาเขาบอกว่าแนะ5 สอ เพื่อป้องกัน
อืม
รถหายในพื้นที่นะคะแล้วก็เฝ้าระวังด้วย5
ค่ะ
สอมีอะไรบ้างรู้ไหมคุณหน่อยนะคะ5
ค่ะ
สอเขาบอกว่า อย่าเสียบ
อ๋อเสีย
เสียบนี่อย่าเสียบกุญแจทิ้งไว้ที่รถ
อ๋อ
บางทีอ่ะขี่จักรยานขี่มอเตอร์ไซค์ใช่ไหมพอจอดปุ๊บเสียบเข้าไว้เดินเข้าไปซื้อของไม่เป็นไรแป๊บเดียวนะคะคนก็เอาไปเลยนะคะเอาละค่ะสอที่2สอที่2เขาบอกว่า
อืม ค่ะ
อย่าสตาร์ท
อืม
นะคะสตาร์ทรถเนี่ยอย่าสตาร์ทรถทิ้งไว้บางคนนะขับรถมา
ค่ะ
ไม่อยากจะปิดเพราะว่า
ค่ะ
เดี๋ยวแอร์ไม่เย็นขี้เกียจมันสตาร์ทใหม่มันร้อนก็สตาร์ทรถทิ้งเอาไว้เลยเดินเข้าไปกะว่าซื้อของแป๊บเดียวออกมาอีกทีรถหายไปแล้วอันนี้รถยนต์นะคะอันนี้สอที่3เขาบอกว่า
ค่ะ หายไปเลยค่ะ
สติค่ะ
ค่ะ
นะคะสติก็คือสำรวจทุกครั้งเวลาที่ลงจากรถว่ารถน่ะมันล็อกหรือยังแล้วกดรีโมทหรือยังอย่างนี้เป็นต้นนะคะล็อกดีหรือยังอาจจะแบบพอกดล็อกแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ลองขยับนิดนึงว่าประตูปิดหรือเปล่าอย่างนี้แน่นหรือเปล่านะคะส่วนสอที่4เขาบอกว่าใส่
ค่ะ
ล็อกรถอะที่แบบถ้าเป็น
ไอ้ที่มันมีอุปกรณ์ล็อกรถ
ใช่ที่มีอุปกรณ์ล็อกรถล็อกกับ เบรกหรือเกียร์เบรกเกียร์หรืออะไรเนี่ยนะใช่ไหมคะที่ล็อกรถแบบนั้นอะนะคะเขาบอกว่าให้ล็อกทุกครั้งหรือไม่ก็ใส่กุญแจเสริมนะคะ
ค่ะ อืม อืม
ล็อกเกียร์ล็อกล้อนะคะอย่างนี้เป็นต้นเพื่อต้องป้องกันคนมันเปิดประตูได้แต่ก็เอาไปไม่ได้หน่อย
ค่ะ ยากยากยากอีกนิดนึง
ยากอีกนิดนึงนะคะแล้วก็สอสุดท้ายสอดส่อง
<laughs>
นะคะ
อ๋อ
สอดส่องก็คือช่วยกันดูแลอย่างเห็นคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดอ้าวไอ้นู่นมาจากไหนมาเอามอเตอร์ไซค์เข้าไปอย่างนี้เป็นต้นก็ช่วยกันนะคะและก็ร่วมด้วยช่วยกันถ้าเห็นกรณีแบบนี้ต้องช่วยกันนะคะแล้วเขาบอกว่าทั้งนี้เพื่อเป็นการเฝ้าระวังป้องกันไม่ให้เกิดการสูญหายซึ่งอาจจะเป็นช่องทางให้กลุ่มผู้ก่อเหตุร้ายเนี่ยโดยเฉพาะในจังหวัดภาคใต้เนี่ยบางทีขโมยมอเตอร์ไซค์แล้วเอาไปก่อเหตุหรือไม่ก็ขโมยรถแล้วเอาไปก่อเหตุบางทีก็ไปทำคาร์บอมอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังนะคะส่วนทางใต้เนี่ยมันมีแค่3อันหนึ่งลากไป
ค่ะ อ่า ค่ะ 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 อืม
ฉกชิงวิ่งราวลากไปก่อเหตุร้ายแล้วก็อีกอันนึงก็คือ ไปแยกชิ้นส่วนขายว่างั้นเถอะนะคะอันนี้ก็เป็น5สอที่ทางจังหวัดยะลานะคะสถานีตำรวจ
ค่ะ อืม
ภูธรนะคะเมืองยะลาเขาแนะไว้ว่าอย่าลืม5สอค่ะ
ค่ะ ค่ะแหมพี่หนุ่ยคะ
นะคะ ค่ะ
ฟังพี่หนุ่ยเล่าแล้วเพลินเลยแต่ตอนนี้มีสายโฟนอินจาก
<laughs> อ้าวค่ะที่ไหน
ฉะเชิงเทราค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ
ค่ะฉะเชิงเทรานะคะ 8 ริ้วค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะชื่อคุณอะไรเอ่ย
ปริศนาค่ะ
ปริศนานะคะ
จ้ะ
ค่ะมีเรื่องร้องทุกข์เรื่องอะไรคะ
ค่ะก็คือจะร้องทุกข์อะค่ะหมู่2ค่ะตำบล บึงน้ำรักอะค่ะอำเภอบางน้ำเปรี้ยวอะค่ะไม่มีไฟเลยอะค่ะที่ทางอะค่ะ
ค่ะ
หมู่2ตำบลอะไรนะคะ
บึงน้ำรักค่ะ
บึงน้ำรักใช่ไหมคะ
ค่ะอำเภอบางน้ำเปรี้ยวอะค่ะ
ค่ะ
บึงน้ำรักอำเภอบางน้ำเปรี้ยวนะคะ
ค่ะ
ค่ะจังหวัดฉะเชิงเทราอะค่ะ
บางน้ำเปรี้ยวไม่มีไฟใช้เลยเหรอคะ
ใช่ถนนค่ะพี่ถนนไม่มีไฟเลยอะค่ะพี่
อ๋อถนนเส้นไหนคะพอจะบอกได้ไหมคะ
อ๋อคลอง14อะค่ะ
ถนนคลอง14เหรอคะ
ค่ะ
ค่ะ
ยาวจากไหนไปถึงไหนคะ
เออ
มันเป็นทั้งเส้นเลยค่ะที่ไม่มีไฟเลยอะค่ะ
อ๋อถ้าพูดว่าคลอง14นี่เข้าใจเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะตอนนี้เนี่ยได้เคยติดต่อไปที่ อบต.บ้างไหมคะอบต.หรืออบจ.บ้างไหมคะ
ก็มีมาแต่ว่าคือยังก็เห็นเงียบไปอะค่ะ
อ๋ออันนี้อยู่ในความดูแลของตำบล
อืม
อบต.บึงน้ำรักหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
ใช่นะคะเอาละค่ะไม่เป็นไรค่ะคุณปริศนาค่ะเดี๋ยวพวกเรานะคะทีมอาสาฯประชาชนเดี๋ยวจะช่วยประสานกับทางอบต.อบจ.แล้วก็ทางการ
อืม
ค่ะ
ไฟฟ้าของ ที่ฉะเชิงเทรา
ค่ะ
นะคะได้ค่ะขอบพระคุณมากนะคะที่โทรเข้ามาแล้วก็อย่าลืมติดตามชมรายการของเรานะคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดี
ค่ะ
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 ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้วันนี้ไฟฟ้าเยอะมากเลยค่ะ
ไฟฟ้ามีปัญหา
ค่ะ
นะคะสงสัยวันหลังเราต้องคุยกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคบ้างแล้วเนาะว่ามีนโยบายอะไรยังไงเนาะนะคะ
ค่ะ ค่ะ แต่ตอนนี้กรุงเทพมหานครกับการไฟฟ้าเขาก็ร่วมมือกันนะคะพี่หนุ่ยนะคะเห็นบอกว่าทางท่านผอ.บอกว่าได้ประสานงานกันแล้วก็ติดต่อเปลี่ยนเรื่องของหลอดไฟได้เร็วขึ้น
ค่ะ ใช่ใช่ ใช่ใช่ค่ะอันนี้เป็นเพราะว่านโยบายของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครด้วยนะคะในการที่
ใช่ค่ะ
ต้องการที่จะให้พี่น้องประชาชนนะคะมีความปลอดภัยนะคะก็โดยในเรื่องของไฟฟ้านี่ก็เรียกว่าทำ
ค่ะ
MOU กันว่างั้นเถอะ
เป็นนโยบายด้วย
ใช่เป็นนโยบายแล้วก็ทำ
นะคะ
MOU กับการไฟฟ้านครหลวงเลยนะคะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเวลาที่จะติดตั้งไฟฟ้าเนี่ยนะคะ
หลวงค่ะ ค่ะ
ทางสำนักงานเขตเนี่ยต้องทำเรื่องไปการไฟฟ้าก่อนการไฟฟ้ามาสำรวจสำรวจเสร็จก็แจ้งว่าจะต้องจ่ายเงินเท่าไหร่
ค่ะ
ทางเขตก็ต้องจ่ายเงินไปก่อนนะคะเขาถึงจะมาติดตั้งตอนนี้ไม่ต้องแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยแค่ทางเขตเนี่ยแจ้งเรื่องไปการไฟฟ้าการไฟฟ้าลงมาสำรวจพอสำรวจเสร็จปุ๊บก็แจ้งประมาณการว่าจะเสียเงินเท่านี้นะแต่ว่าพอเขตบอก
อ่า
โอเคทำได้เลย
เปลี่ยนเลย
ก็ทำได้เลยไม่ต้องรอจ่ายเงินแต่พอทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเขตจะต้องจ่ายเงินให้เขาเนี่ยมันก็เร็วขึ้นง่ายขึ้น
อืม ก็ดีนะคะ
นะคะ ค่ะนะคะถ้าหากว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่นๆเนี่ยจะลองทำแบบนี้ก็ดีนะแต่จริงๆเนี่ยกระทรวงมหาดไทยเนี่ยนะคะก็สามารถที่จะใช้เป็นนโยบายได้อยู่แล้วเพราะว่าการไฟฟ้าก็ขึ้นกับ
ค่ะ คือกระทรวงมหาดไทย
กระทรวงมหาดไทยอยู่แล้วนะคะก็เป็นอีกทางหนึ่งเนาะเราแอบเสนอเล็กๆนะพี่ยุทธนะแอบเสนอนิดๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะชาวบ้านจะได้
ค่ะ <laughs>
ใช้ไฟกันนะคะแล้วก็ปลอดภัยมากขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะ
เอาละค่ะไปข่าวไหนคะคุณหน่อย
ค่ะก็มีเรื่องของกรุงเทพมหานครนะคะตอนนี้เรื่องของการจัดระเบียบทางเท้ากับหับเล่แผงลอยเอาซะหน่อยนึง
เอาสักนิดหนึ่งค่ะ
ก่อนเวลาหมดค่ะพี่หนุ่ยก็จับมือกับทหารตำรวจนะคะลุยจัดระเบียบทางเท้าท่าเตียนท่าช้างค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็นายวัลลภสุวรรณดีนะคะประธานที่ปรึกษาของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครพร้อมด้วยพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยค่ะที่ปรึกษาผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและตำรวจนะคะพลตำรวจตรีอดุลณรงค์ศักดิ์ค่ะรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะคะวันนี้นำกำลังตำรวจ จราจรนะคะทหารพร้อมด้วยเทศกิจค่ะออกตรวจแล้วก็จัด จัดระเบียบหาบเร่แผงลอยร้านค้า บริเวณถนนมหาราชตั้งแต่ท่าเตียนนะคะท่าช้าง บริเวณถนนหน้าพระลานแล้วก็หน้าถนนพระธาตุค่ะซึ่งหลังจากกรุงเทพมหานครเนี่ยผ่อนผันไปแล้วนะคะเป็นเวลา2เดือนจนถึงวันที่20พฤศจิกายนนะคะที่ผ่านมาเนื่องจากได้รับการร้องเรียนจากประชาชนว่าไม่ได้รับความสะดวกในการสัญจรไปมาเลยเพราะว่ามีผู้ค้าตั้งแผงออกรุกล้ำทางเท้าค่ะนะคะนายวัลลภกล่าวว่าการจัดระเบียบทางเท้าครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของแนวการจัดระเบียบทางเท้ารวมถึงการจัดระเบียบร้านค้ารอบเกาะรัตนโกสินทร์นะคะดังนั้นในฐานะที่เป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบพื้นที่ก็ต้องบังคับใช้กฎหมายเพื่อความเป็นระเบียบมากขึ้นนะคะแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยได้มีการประชาสัมพันธ์นะคะรวมถึงให้ข้อมูลผู้ค้ารู้ถึงกฎระเบียบข้อบังคับมาโดยตลอดนะคะซึ่งผู้ค้าในพื้นที่เนี่ยก็ให้ข้อมูลเป็นอย่างดีมานะคะ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ ค่ะอืมก็
ก็เน้นนิดนึงว่าทุกฝ่ายเขาก็ทำตามกฎระเบียบเพื่อความสุขของพี่น้องประชาชน
ค่ะ อืมใช่ ค่ะก็อดทนกันสักนิดนึงหมายถึงว่าก็ต้องทำความเข้าใจกันนะคะแล้วอีกหน่อยเนี่ยมันก็จะดีกันทั้งระบบนะคะอาจจะมีบ้าง
ค่ะ ค่ะ รู้สึกมีหลายพื้นที่
ใช่ใช่หลายพื้นที่ใช่ค่ะ
สีลม ถนนข้าวสาร
ค่ะใช่ใช่หลายพื้นที่เหมือนกันค่ะเอาละค่ะวันนี้เวลาหมดลงแล้ว
ค่ะ อ๋อค่ะ
เร็วจังเลยนะคะ ก็พบกับพวกเราได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะเวลาประมาณ 14:55 น.ถึง 15:40 น. คอนเซปต์ยังเป็นคงเดิมนะคะ
ค่ะ
เรื่องน้ำไม่ไหลไฟไม่สว่างทางไม่สะดวกเดี๋ยววันจันทร์เนี่ยพบกัน3สาวเลยนะคะวันนี้เราสองคนนะคะคุณหน่อยอุไร
ค่ะ
อนันตสินและดิฉันกนกนุช นาคสุวรรณภาต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ